สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพิเศษนะคะก็จะนำรุ่นนะคะที่เราจะนำมาให้ชมกันวันนี้จะเป็นตัวรุ่นพิเศษของ Lamy รุ่นนี้พิเศษยังไงนะคะรุ่นนี้เป็นตัว Lamy All Star นะคะไม่ใช่ Lamy Lx นะคะ สำหรับเราเห็นตัว tube box แบบนี้นะคะเราเข้าใจว่ามันคือ Lx นะคะอันนี้รุ่นนี้พิเศษคือทาง Lamy เขาใจดีนะคะก็คือแถมตัว tube box มาให้ด้วยนะคะก็ตัวปากการุ่นนี้จะเป็นตัวรุ่น Limited ของปี 2020 นะคะด้ามสีทองคลิปสีดำนะคะ ทำออกมามีทั้งลูกลื่นแล้วก็ Rollerball นะคะในวันนี้นะคะคลิปที่เรานำมาให้ชมมีในส่วนของตัว ลูกลื่นนะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัว ด้ามทองนะคะแบบนี้นะคะตัวด้ามสีทอง นะคะคลิปสีดำนะคะเป็น All Star ปกติ All Star เขาจะเป็นตัวคลิปเงินใช่ไหมคะรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษก็คือเป็นด้ามทองคลิปดำและที่สำคัญนะคะเขาแถม tube box แบบนี้มาให้ด้วย ก็สำหรับใครที่สะสมตัว Lamy นะคะรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าตามหาเลยนะคะเพราะว่าเขาให้ tube box แบบ LX ด้วยในราคา All Star โอ้โห อย่างนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะก็น่าจะเก็บแต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะหาซื้อกันได้หรือเปล่านะคะเพราะว่ารุ่นนี้ออกมาตอนปี 2020 นะคะ Lamy ก็เอาเข้าไทยมาน่าจะประมาณสักต้นๆ 2021 อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็มี คนเก็บค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นของเนี่ยก็ไม่ได้มีจำนวนมาก นี้เราก็ได้มาบางส่วนก็เลยมาอัดคลิปให้ชมนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวทรงลูกลื่น ก็คือเป็นตัวด้ามอลูมิเนียมนะคะ มี ตัวนี้นะคะเขียนว่า Lamy นะคะตัวกดตัวอะไรนะคะเป็นตัวคลิปดำทั้งหมดนะคะตัวนี้เป็นพลาสติก เป็นแบบนี้สไตล์แบบนี้เดี๋ยวเราลองดู ในส่วนของตัวน้ำหมึกนะคะ น้ำหมึกก็มาเป็นตัวปกติเลยนะคะ M16 นะคะพวกลูกลื่นของ Lamy จะใช้เป็น M16 นะคะ Made in เยอรมันตามนี้เลยนะคะก็เป็นให้แถมมาเป็นขนาด M นะคะตัวหมึกสีดำ ก็หมึกหมดเราก็สามารถหาเปลี่ยนได้นะคะไม่ว่าเราจะไปซื้อเป็นตัวหมึกสีอื่นก็ได้แล้วแต่เราชอบ นี้เนี่ยเห็นไหมปกตินะคะตัวนี้เขาจะให้มาเป็นตัวพวก รุ่น All Star เนี่ยปกติมันมาเป็นกล่องปกติใช่ไหมคะกล่องกระดาษแต่ตัวนี้พิเศษก็คือเขาให้เป็นตัวกล่องนี้มาเลย สำหรับใครที่เคยมองหาตัวรุ่น Lamy Lx ไว้อยากได้กล่องนะคะก็ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว All Star ได้กล่องด้วย สวยงามนะคะ เป็นตัวอลูมิเนียม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนาดของตัว ความยาวของตัว Lamy นะคะ ตัวนี้เป็นตัว ballpoint นะคะ จริงๆก็คือขนาดของเขาเนี่ยก็ประมาณไซส์เดียวกับตัวประมาณนี้ 13 ประมาณ 13.5 13.4 เซนติเมตร ก็ไซส์เดียวกับตัว รุ่น All Star ปกติเลยนะคะ ขนาดไม่ได้แตกต่างกัน เราก็ตัวลูกลื่นของ ด้าม ตัวนี้เดี๋ยวเราลองดู น้ำหนักก็ไม่ได้หนักนะคะ อยู่แค่ประมาณ 17.1 กรัมนะคะสำหรับตัว Lamy All Star ตัวนี้ก็คือชื่อเต็มๆของเขาเป็นตัว Lamy All Star นะคะ เป็นตัว Gold Clip Limited 2020 นะคะสำหรับตัวนี้ ก็ ในคลิปนี้ก็นำมาให้ชมกันนะคะ ก็เป็นตัวด้ามทองคลิปดำนะคะ สวยเก๋ไก๋นะคะสำหรับใครที่ตามหาอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับปากกาไม่ว่าจะแบรนด์ใดๆนะคะ มีรุ่นใหม่ออกมานะคะ เราก็จะนำเสนอ สามารถกดติดตามกด Subscribe ได้นะคะ ที่ช่อง penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ